ครับสวัสดีครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกับผม กับวันนี้มาติดตามพ่ออิน ตัดโค้งสุดท้ายจะเหลือกี่หางจะเหลือกี่เม็ดกี่ตัวเน้นตัวไหนให้ FC เข้ามาเบิ่งกันมาตามกันรับชม เอาเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่น้องชมของพ่ออินจะตัดและเน้นให้ไม่ต้องกลับตัวไหนกันเข้ามาดูกันนะผม มาตามกันครับผมพ่ออิน
พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับพ่ออินครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ผม คือมันไปทั่วโลกแล้วก็ได้เอาตามให้ที่รถนะ
อืม <laughs>
นุ่งเสียตอนนั้นพ่อนุ่งเสียเนาะพ่ออินเนาะ
ครับ
กะคนเฮ็ดเวียกมันมีเมียทั้งค่ายเขาจักสินุ่งจังไดเนาะเอาบัดนี้ก็ธรรมดาปกติแบบกันเองรถ
วันนี้ก็ถือว่ามาตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับมาสิมาตามพ่ออินตัดออกมา
อืม ครับเอา
เหลือกี่หางเป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายของพ่ออินนี่เดี๋ยวให้พ่ออินเขียนแล้วก็ให้พ่ออินว่าเน้นตัวใดแล้วก็ กลับหรือว่ากลับกันพี่น้อง FC ครับผม
นี่ครับเรียกหลายๆตัว ชุดก่อนที่เขามาเอาเนาะ มันนี่พออินเราจิตัดครับบานนี่
ครับผม
เหลือ
นะมาเบิ่งกันพี่น้อง
เหลือหน่อยเหลือหลายในเบิ้งน้ำกันครับ FC
เลขสามตัวนี่เลขสามตัวนี่ผม มัก เก้าติดเทิงเด้อครับ
สามตัวก็มีบ่ครับ
ครับนี่ผมก็เลยมักอัน539ก็ไป597 639ผมมักเก้าผมต่อไป
อืมครับครับครับ
คิดว่ามันสิมา แต่ว่าบัดนี้มันเฮาตัดออกมามันอาจทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะตัวนี้ทั้งบนทั้งล่างก็อยู่ในนี่แหละ
เขียนลงที่
ครับผม
FC ทุกคนก็มันมี36 38 39
ครับ อันนั้นคือล่างแม่นบ่พ่อ
36 ครับคือล่าง
ล่างเหลือสามหาง
ที่ เหลืออยู่ไอ้กับไอ้47ครับบ่อันตัวนี้ผม คิดไว้ตอนนั้นผิดเนี่ย้นะ
โอ ครับ
บัดนี้มันมาร่วมกันเนาะครับบัดนี้มันเหลืออยู่36
โอ้
39 79 57 68กับ9669
57 โอ้ครับ
ที่ผมเน้นที่สุดบัดนี้เลขล่างเนาะครับ
ครับ
อันนี้มันทั้งบนทั้งล่างเด้อครับ
อืม
FC ทุกคน ทั้งบนทั้งล่างเลข1 2 3 4 5 6 7 7คู่ครับ แต่ผมเน้นที่สุดบัดนี้เลขล่างนี่
อืม ครับอันนี้เอาพ่อเขียน
ว่าวันนี้จะให้พ่อเขียนให้ FC ไม่เบิ่งวันนี้เอา
เอ้ย เอาปากกางี้เขียนเลยบัน
สีแดงโนดจึงครึ่งคือเก่าแล้วพ่อ
เออ
อ่ะ
เอาบนล่างไว้ก่อนเนาะ
เอา
ครับผม
ครับผม
บนล่าง บนล่าง คัดออกมาบนล่างไปนำกัน
ครับผม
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 คาดออกไปพร้อมกันได้
มันมี 3 3 6
ครับผม
3 9 3 8แล้วก็7 9 79 5 57
ครับ
57 68
เขียนตัวลงมาเลยพ่อ
68 68ตัวเน้นก็คือ
สองแถว เอาเขียนเบิดกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
69 96
โอ้ โทษ
96 69กลับพร้อมมาพ่อเนาะ
ครับผม
69เน้น
ครับเน้นเลยพ่อ
ครับเน้นล่างเด้อครับเด้อนี่เด้อ FC
อืม
หนักล่าง
อันนี้ครับนักล่างที่ครับ
คือหนักล่าง ถ้าให้เล่นบนล่างแต่ว่าให้พ่อให้หนักล่างกัน
ครับให้ คือ
ครับ
FC ทุกคนนี่เลขมันเหลืออยู่7ตัว
นะครับผม
ครับ
ต่อไปที่ผมอยากให้เน้นนี่คือเน้น57กับ9669
โอ้ครับ
ครับผม โอ้จะได้มาคุณพ่อ เลขเครื่องเบิดนี่ประมาณ100คู่
อืม
เลขตัวนี้นี่ผมเฮ็ดออกมานี่เลขมันสิมีอยู่ล็อกของผมเนาะมันมีหลัก
ครับ
1 2 3 5 6 9หลัก10มัน
โอ
ครับผ้ม
ล่างแล้วบัดนี้ผมตัดออกมา1คือสิบ่มา2ก็คือสิบ่มาผมเหลือ3กับ5กับ6กับ9 บัดนี้เลขแต่ละตัวนี่แต่ละ
ครับผม
หลักเนาะมันสิมีอยู่6ตัวครับ
ครับ
ครับผม
มี6ชุดบอกง่าย6ชุดนี่
อืม
อืม
ถ้า FC เบิ่งอยู่ในนี่โอ้ยบ่มักล่ะที่เพิ่นตัดมักก็คือเอาไปซื้อบ่ว่ากัน
ครับผม
ผิดถูกแต่ว่าผมนี่ ผมตัดออกมามันถึกมันก็มีผิดมีพลาดเนาะคนเฮามัน
ครับผม
ครับผม
บ่ว่ากัน
อืม
แต่ว่าถ้า FC เบิ่งอยู่ในนี่แล้วว่ามักแล้วเอาเลยครับนะ
ครับผม
อืม
ตามที่ผมตัดนี่โอ้บ่มักนำแล้วก็เอาตามนี้แต่ว่าเลขอยู่ในนี่มันส่วนมากมันสิถูกอยู่
ครับ
80% คือผมว่าน่ะนะบ่ใครพลาดครับ
ครับผม
อืม
เอาบัดนี้
เขาทั้งบนทั้งล่างอ่ะทีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวที่ให้ FC เอาเบิ้งที่คุณพ่อเขียนมาเต็มๆสูตรเนาะเอา
เออเอา
ครับ
เต็มๆ
สูตรเต็มสูตร
เอาเบิ่งสุด
สูตรซะก่อน ก่อนยังบ่ได้ตัดที่พี่น้องผู้ชมนี่ครับคือเต็มสูตรที่พ่ออินยังบ่ได้ตัดออกมา นะครับ ถ้า ที่บ่มัก ที่พ่ออินสิตัดแล้วก็ถ้ามักได้นี่ก็ให้จับอันนี้เนาะพ่ออินเนาะ
ครับเอาใน
ให้จับ
เกณฑ์นี้เลยครับ
อันนั้นกินนี่ก็ได้นะครับผม
ที่ผมตัดให้นี่คือปากกาสีน้ำเงินจักหน่อยนี่อาจ FC อาจสิมองเห็น
ครับผม
แล้วก็แคปไว้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วไปตัดเบิ่งบัดนี้มันสิคือกันกับคำผมเว้าบ่ที่ผมตัดออกมาแล้วมันเหลืออยู่1
ครับผม
2 3 4 4คู่
ครับผม
ครับ
เอาบัดนี้มาเบิ่ง
เน้นล่างเด้อครับเด้อ FC ตัวที่4 คู่นี่
ครับผม มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องบัดนี้มาเบิ่งตัวนี้ตัวที่พ่ออิน
อืม
จัดให้กันทั้งเบิดมีจักคู่พ่ออิน
บาดนี้ร่วมกันแล้วบนล่างเนาะผมตัดออกมานี่เหลือเลขอยู่7คู่ครับ
ครับผม ครับผม
เหลือ3 6 3 9 3 8 9 7 9 5 7 8 6 8กับ9 6 6 9
ครับผม
ครับ
บัดนี้ที่พ่ออินให้เน้นให้หนักล่าง
นักล่างเนี่ยนัก57กับไอ้
อืม
ครับผมเอา
9669ครับ
เอาเดี๋ยวผมขีดเติม
ที่ผมขีดตั้งแต่
ขีดเติมให้สี
ไว้
นี่พี่น้องผู้ชม
แดงจึ้งครึ่งพด
579669เนาะพ่ออินเนาะ
ครับผม
ที่พ่ออินให้หนักตัวนี้ นะครับผมแต่บนล่างแต่ว่าพ่ออินให้หนักล่างเพราะว่าเลขของพ่ออินนี่สิเข้าล่างส่วนมาก
ครับ
แต่ก็ขึ้นมาบนอยู่คือกัน แต่ให้บนล่างไว้เนาะพ่ออินเนาะ
เปอร์เซ็นต์มาล่างหลายกว่า
ครับผมโอ้เปอร์เซ็นต์มาล่างหลายกว่าเนาะพ่ออินเนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
ผมสินักลางหลายกว่าก็นี่ผมซื้อลอตเตอรี่
โอ้เอาลอตเตอรี่พร้อมตัวนี้เอามาเบิ่งกันพี่น้องผู้ชมพ่ออินจัดลอตเตอรี่ไว้เต็ม
69 กับ 57 57 69นี่ผมซื้อกลับไว้เบิดแล้ว
ครับผม เอานี่ครับผู้ชม
กันว่าบ่แม่นก็ได้ผม
ครับผม
ซื้อกลับไว้แล้วอันต่อไป
เอานี่ครับผม พ่ออินซื้อลอตเตอรี่ไว้น้ำพร้อม
อย่างละ อย่างละสอง <laughs> อย่างละสองชุดครับ
ครับผม
ประเภทไอ้ซุ่มรางอันต่อไป
69กับ96โอ
ครับผมกลับแล้วอ้ย่างละสองเนาะครับ
69 96โอ้กลับยางกระสวง
อย่างละสองแล้วครับกับ57นี่ผมซื้อ
กับ 57ก็ซื้อ
ครับอย่างละสองไว้เบิดแล้ว
57 ก็ซึ่งมันก็มีอยู่ในนี้เนาะพ่อเนาะนะครับผมในนี้อ่ะ
ครับก็อยู่ในนี่แหละ ที่เข้ามาร์กไว้นี่แหละครับ
ครับผม
ครับผม
เอาสรุปแล้ว
วันนี้เอาพ่ออันเลขชุดนี้มันต้องกลับบ่พ่อ
บ่ส่วนมากก็บ่ใครกลับเด้อครับ
โอ
แค่ดอกตั้วกลับผมถือว่าผิดนะผม
โอ
โอ
จะเอาแบบนั้นครับ
้
้
ออกตัวกลับถือว่าผิด
ครับผม ถ้าเอากลับเลยซื้อว่าบ่เข้า
ครับถือว่าบ่เข้า
พ่อบ่เข้าเนาะ
ถือว่าตัดไปเลย
อื ม
ครับผม
นะผม
ส่วนมากพ่อนี่ถ้าเข้าก็คือเข้า ตรงๆเลยมันพ่อ
เข้าตรงๆไปเลย
ครับผม
ถ้าตัวใดออกตัวกลับก็ถือว่างวดนั้นถือตัวกลับก็ถือว่าเอ้าถือว่าผิดเลยเจ้าของนะไปจั่งซี้โลด
ครับผมโอ้
อืม
แต่ว่าผมก็เลยเน้นลอตเตอรี่นี่เป็นอันเลขล่างเนาะครับเลย
ใน รัฐ ครับผม
ครับ
ซื้อให้ FC เบิ่งนี่ล่ะ
ถือว่าถ้าออกตัวกลับ ก็ถือว่าพ่อเห็นนี่ลัทธิของพ่อเห็นนี่คือว่า
ผิดพลาดไปเลย
บ่เข้าไปได้ถือว่าบ่เข้า
ครับ ครับ
ถ้าเข้าตรงๆถือว่าเข้า
ครับ
โอ้นี่พี่น้อง FC ครับฟังกันชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าของพ่อเห็นนี่ขั้นเข้าตรงๆก็ถือว่าเข้าถ้าเข้าตัวกลับพ่อเห็นถือว่าบ่เข้าพี่น้องผู้ชม
วางซั่น คือเลขผมเฮ็ดมานี่มัน37งวด มันผิดอยู่7งวดครับ
ครับผม
ที่ออกแล้วออกอันแต่ออกตัวกลับนี่
30งวด ครับผม โอ้ส่วนมากนี่สิมาคือเก่าแต่ว่าตัวกลับ
ครับเป็นตัวกลับคือว่าเราซื้อ57มันออก75นี่ผมถือว่าผิดบัดนี้
ครับผม
นี่ล่ะรวมแล้ว37งวดนี่ผมมันออกตัวกลับนี่7งวด
ครับผมโอ้ตกกลับ7 งวด
แต่อันนั้นมันสิเข้าอันตลอด
วันนี้พ่ออินได้ว่าถือว่าบ่เข้า
ครับ
โอ
แต่ว่าเห้ลือจาก30 งวดจังซี่นี่ถือว่าเข้าเบิดน่ะนะครับ
ครับพี่น้องเอา ครับนี่พี่น้องฟังมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เฉพาะเลขล่างเด้ออันเห็นแต่ไปมันก็มีมาอยู่บนอยู่ในนี่แหละบางเทื่อก็ได้
ครับผมสุภาพ ครับผม ห้างเทียกับมาทั้งบนทั้งล่างกะ
ครับแต่ผมก็เลยบ่สนผมสนนั่นเน้นที่สุดคือเน้นเลขล่าง
ให้เน้นเด็กล่าง
ครับ
เลขล่างมันสิแม่นก่อนบ่พ่อ
ครับ
โอ
เลขล่างมันสิแม่นกว่าครับ
เด็กล่างสิ้เข้ามาก่อนเนาะพ่ออินเนาะ
อืม
อ่ะครับผมนี่เอามาเบิ่งอีก
ของแท้แล้วครับ FC
เอามาเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องผู้ชม
พ่อถ้าใครคิดว่าเด่นนี่ผมเด่นให้3กับ9ไป
เ
โอ้วิ่งคันวิ่ง
เลขล่างเด้อ ครับกันวิ่งที่นี่
อาเด็กวิ่งวิ่งวิ่งพ่อเขียนให้เด็กวิ่งให้นะเอาเริ่มเด็กวิ่งตัวพ่อ
โอ้ 3กับ 9
คัน
วิ่งไว้มุมนี่เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
สิวิ่งล่างเนาะ
ครับครับ
วิ่ง
วิ่ง ครับผม ลืมตัว ถ้าจะคุยกันเพลินพี่น้องดีใจที่
วิ่งล่างวิ่งล่างนี่คือ3 กับ
ครับ
ครับผม3กับ9
ครับ
อืม
ก็สมาชิกมักวิ่งเด้
ครับผม
แม่นครับสายวิ่ง
สำหรับขาวิ่ง
สาย
สาย
เนาะสายวิ่งเนาะครับพี่เนาะ
วิ่งสายแล่นเฮา ลองเบิ่งมันจะไปผมก็ว่ามันอยู่นี่ล่ะ
บัดนี้แอดสิเติมสีสันให้ FC เพิ่นได้เบิ่งชัดเจนขึ้นนะครับพี่น้องเนาะ เติมสีสันจักหน่อยนึง
3กับ9เฮาวิ่งล่างเนาะ
ครับผม3กับ9วิ่งล่างไปเลย
ครับ
มันจะได้ดูชัดเจนขึ้นจะไม่ลายตานะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้เน้นทั้งสองตัวรถพอเนาะ
ครับ
3กับ9รถเนาะ เอานี่ครับท่านผู้ชม
สิมานำกันก็บ่จักอยู่ว่า
จิมา3 9นำกันเถอะบ่เนาะ
จังหวะนี่ล่ะ
เอานี่พี่น้องโอ้ชัดเจนขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้จะได้จับตาขึ้น
แต่ว่า แต่ 39 มันก็มีอยู่เนาะFC ก็เบิ่งเอานี่ล่ะ
ครับผม
39หรือ9สิตีลังกาเป็น6เบิ่งเอาเด้อ
ครับผม
เออบ่มันหกเขาก็มีเนาะ
ครับ
ก็มี3 9โอ้กลับอยู่นี่
มันกลับอยู่ตีลังกาไว้ถ่าอยู่คือว่าบ่
ครับผม
แม่นครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่ผมเพิ่นบ่ได้ซื้อ36นี่นะผมซื้อแต่เดือนนี้39บ่ได้ซื้อจังว่า
ครับผมอันนี้ของงวดประจำวันนี้หนึ่งเนาะพ่อหญิงเนาะ
ครับผมมันเน้นอัน9669ซะ
อืม
คำส้มแคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายไปในตัวเนาะความเนาะ
ครับผม
อาจจะ
ห้ามบ่ได้มาอีก
หาแอดอาจเป็นบ้า
ไป
ล่มหอบมาทั้งพี่อีกก็จะขึ้นมาเป็นโค้งสุดท้าย
ก็บ่แน่เนาะ
เป็นโค้งสุดท้ายใส่กันอีกทีหนึ่ง
ก็บ่แน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าโค้งสุดท้ายอาจจะเหลือสองคู่ก็บ่จักติ
เพราะว่า
จาก
อย่าสองคู่ก็บ่จัก
เราฟังเบิ่งกันซึ่งกันและกัน
ครับพี่น้องชมแคปหน้าจอไว้ครับผม
เอา เบิ่ง FC ผมเบิ่งนี่แหม เอาเบิ่งพี่ก็ได้ครับ FC เอาเบิ่งนำพี่ก็ได้เอา นี่อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
นะครับ579669 เอา
FC แคปหน้าจอครับผมตัวเน้นก็มี5
เพราะ
7 6 9 6 6 9เท่านั้นเนาะ
สูตรมันสิกลับมาเลยเห็นบ่ครับ6996มันสิกลับมาเลย
ครับมันกลับมาของมันเองครับ
โอ้มันกลับของมันเองเนี่ยบ่ครับผม
กลับไปในตัว
ครับ
เฮาเฮ็ดหลักสิบได้แล้วเฮามาเฮ็ดเบิ่งหลักหน่วยหลักหน่วยนี่เฮาเฮ็ดออกมาปุ๊บมันมีตัวนี้ติดแล้วบัดนี้เป็นจังซี่นะคือเฮาเฮ็ดหลักสิบจังซี่ล่ะ
ครับครับครับ 1 2 3นี่เป็นหลักสิบเนาะ
ครับผม
ครับธรรมดา1 2 3อันนี้ไปบัดนี้ผมเลย
โอ้ ครับครับครับ
ตัดออกเลยนะนี่ถ้าเบิดสุดมันดีๆก็คือตัวนี้ล่ะครับ
แม่น ครับครับครับแม่นอยู่
1 2 3 5 6 9บัดนี้ผมเลยว่า1บ่มาดอกกับ2นี่ผมก็เลยตัดออก
ครับ
ครับผมโอ้ได้เหลืออยู่4หลัก
เนาะ
ครับธรรมดามันสิมีอยู่4หลักคู่งวด
ครับ
โอ้4 หลักคู่งวด
แต่งวดนี้มันแทรกซะเดี๋ยวนี้งวดนี้
ครับ
ครับผม
มันเป็นแทรก
เอา FC เบิ่งนะครับเด้อ
แต่ผมก็เลยตัดออกแล้วมันเหลืออยู่1 2 3 4คือเขา
ครับ
ผมเลยบ่เอา1กับ2
ครับเอาวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่ออินในหลายครับผม
FC ไปพิจารณาซอยกันเบิ่ง
ครับครับเอาผม
ครับผม
ครับ
ขอขอบคุณหลายๆนะพอเด้อสาธุ
ครับเอาขอบคุณมากครับ FC สุขสุขคนครับ
ครับผมครับครับผมสวัสดีครับผม
มันสิมาจังซี่มัน